อายไหมไปถ่าย
อายอายมาก ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยอะไรเงี้ยคนนู้นคนนี้ให้แนะนำให้ใช้ที่เป็นผงเป็นอะไรเงี้ยลองมาหมดแล้วไม่รอด
เวลาที่แบบคนพูดถึงว่าเท้าเหม็นแล้วคนนึกถึงก่อนเลย
มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยวะอะไรเงี้ย
อืม
กูอีกแล้วเหรอมันก็จะมีมันก็นอยแหละบางทีไม่ได้เข้าไปในออฟฟิศเลยอะไรเงี้ยนั่งอยู่แต่ข้างนอก
เพราะ
ไม่มั่นใจ ปกติถ้าเกิดตามทำงานอะแล้วตามเดินทั้งวันอะ ตามจะรู้ตัวเองแล้วว่า ตามจะเท้าเหม็นต้องล้างแล้วต้องฉีดอะไรสักอย่างแล้ว
อืมอืม
อืม
คือรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนเท้าเหม็น
ใช่
เป็นมานานหรือยัง
น่าจะตอนเรียนเข้ามหาลัยประมาณ3 ปีละ3-4ปี
เพิ่งเป็นตอนมหาลัย
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นเราใช้ชีวิตยังไงหมายถึงว่าทุกทีเวลาออกไปข้างนอกมันต้องเท้าเหม็น
เวลาไปไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมไปบ้านเพื่อนอะเราก็อยากไปบ้านเพื่อน แต่ก็จะถอดรองเท้าก่อนก็จะมองหาก๊อกน้ำก่อน ว่าต้องล้างตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมุ่งไป
คือต้องล้างเท้าก่อนที่จะเข้าไปสถานที่นั้น
ใช่ใช่ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอล้างเท้าก่อนนะจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ถ้าตรงนั้นมันไม่มีล่ะ
ใช่ใช่
ทำยังไง
ไม่มีเราก็ต้องแบบมีครั้งหนึ่ง ไปถ่ายงานจังหวัดอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นแล้วเขาแกเปิดร้านชำกรุณาถอดรองเท้าเขาจะเขียนไว้ข้างหน้าร้าน
อืม
บอกแม่ยกมือไหว้แม่ขอโทษนะ ผมขอใส่รองเท้านะว่าอะไรเงี้ยเท้าผมมีกลิ่นผมก็เดินแม่ก็บอกโอเคโอเคใส่เข้ามาเลยอะไรเงี้ย
อืม
เอออันนั้นก็รอดไปหนึ่งด่านแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เออโอเค วันนี้ดีหน่อย ไม่ต้องถอด
เขาเห็นใจ
ใช่เขาเห็นใจเขาน่าจะเข้าใจ
แต่ถ้าบางคนถ้าเขาไม่เห็นใจ
ก็ต้องถอดอะก็ต้องแบบขอเวลาก่อนแป๊บนึงขอเวลาล้างเท้าก่อนนะ อืม
มีคนพูดให้ไหมว่าแบบเท้ามึงเหม็นน่ะ เสียใจปะ
แบบเนี้ยเฮ้ย แบบนี้เคยโดนแบบจริงจังเลยนะ
เออ
หูไม่ไหวว่ะอะไรเงี้ย
อืมอืม
หน่อยหน่อยตัวเอง อืม
ก็นอยตัวเอง
ใช่ ทำไมกูเกิดมาตีนเหม็นวะ
เราใช้ชีวิตกับมันยังไง
ก็ต้องปรับ แต่ก็พยายามหาทางแก้อยู่เหมือนกัน ว่าจะเอาชนะมันยังไงดี
หรือกฎหมายไม่มีความหมายดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ